ดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงในหัวข้อหรือ topic นะคะ คนที่ทิ้งหรือเลิกลากันไปกับเราเนาะทำไมเราถึงต้องใจดำใจร้ายได้ขนาดนี้ก็เป็นเพราะเขาไงคะที่เราถึงใจดำใจร้ายได้ขนาดนี้เนาะอ่ะให้ไพ่เล่าเรื่องเหตุการณ์นะคะ ความเป็นมาเป็นไปของเราระหว่างเรากับเขานะคะ ที่ยุติจบความสำคัญสัมพันธ์อะไรต่างๆในวันนี้เนาะอธิษฐานจิตชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวเองและนึกถึงชื่อนามสกุลใบหน้าคนที่เราอยากทราบในการเปลี่ยนแปลงของเขากับเราไปนะคะ ว่าเราทำไมถึงใจร้ายใจดำกับเขาได้ขนาดนี้นะคะอ่ะเนาะอธิษฐานจิตทำสมาธิให้ดีเดี๋ยวหมอขออนุญาตเปิดไพ่สักครู่นะคะ ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ขอให้เป็นพลังงานที่ใช่และตรงกับทุกคนเนาะที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้ อาจจะเป็นดวงของคุณหรือบุญสัมพันธ์ที่เข้ามาเห็นในไพ่ของหมอในวันนี้ก็ได้นะคะ บอกกล่าวครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีๆนะ ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำและชัดเจนที่สุดนะคะ เรามาดูกันเลย อ่า หันหลังให้กันแล้วใช่ค่ะ ยุติจบความสัมพันธ์เพราะอะไรเขาปันใจแบ่งใจให้คนอื่นค่ะ ขายฝันด้วยในบางคนบางกรณีขายฝันค่ะ บางคนบางกรณีอยู่เพราะลูก อยู่เพราะต้องมีการดูแลการ support หรือมีภาระหนี้สินด้วยกันนะคะ อะไรบางอย่างที่มันไม่ลงล็อกลงรอยตอนนี้เราตัดสินใจหรือตัดจบยุติความสัมพันธ์ไปแล้ว มันไม่แปลกและไม่เปลี่ยนไป เพราะว่าตัวเราถามว่ายังรักเขาไหมคะยังรักอยู่นะคะ ยังมีความคิดถึงยังมีความโหยหาอยู่ในไพ่ใบนี้ถ้าเกิดกลับมาให้โอกาสเขาได้ไหมให้โอกาสได้ แต่ในไพ่ขึ้นมามันซ้ำๆซากๆหลายรอบแล้วค่ะ มันเป็นอะไรที่ราคาราคาซังระหว่างเรากับเขาเนาะตลอดเวลาที่อยู่กันมานะคะ บางคนเป็นแรมปีค่ะสามปีเจ็ดปีนะคะ พลังงานไพ่เนาะสามปีเจ็ดปี บางคนสามเดือน บางคนสิบห้าวันนะคะ ยังไม่ถึงสามเดือนด้วยซ้ำพลังงานที่มันเกิดขึ้นเนาะหรือบางคนที่แบบกำลังระยะทำใจอยู่ในห้าเดือนเนี่ยค่ะ ในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนแล้วเขาก็เป็นคนที่เที่ยวเก่งนะคะ แต่งเนื้อแต่งตัวดูดีจากแต่ก่อนนะคะ ที่เริ่มต้นจากเรามาจากศูนย์ไม่มีอะไรเลยนะคะ มาเริ่มต้นกันใหม่ เราซื้อเสื้อผ้า ซื้อของใช้ซื้อเครื่องใช้จ่ายให้เขาเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมพาเขาไปเข้าร้านทำผมดีๆดูแลผลิตภัณฑ์ ความสวยความงามให้เขาจนวันนี้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองไปได้ไกลขนาดนี้นะคะไพ่มันอาจจะสลับเป็นได้ทั้งหญิงและชายเนาะพอในวันที่เขาปีกกล้าขาแข็งนะคะเขาเดินออกจากชีวิตเราไปเขาเริ่มต้นเจอคนใหม่แล้วเขาลืมหลงลืมสิ่งเก่าๆที่เราเคยมีกันอยู่ในอดีตนะคะเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนาะในไพ่ใบนี้ค่ะหมอต้องบอกว่าทำไมวันนี้คุณถึงใจร้ายกลับมารักตัวเองเพราะอะไรคะเราหันหลังให้กับความรักและเรารู้สึกมันหลายครั้งหลายหนมันเหนื่อยและเบื่อท้อนะคะไหนจะภาระหนี้สินไหนจะการดูแลลูกครอบครัวอีกแล้วไม่พ้นเราบางคนเนี่ยถึงขนาดต้องไปบวชเลยนะคะปฏิบัติถือศีลหรือสวดมนต์ไหว้พระนะคะกลับมาปฏิบัติใหม่เพราะในไพ่ขึ้นมาการหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดีไปแล้วอ่ะคุณคาราคาซังกับเขามานานมากในไพ่วันนี้มันยุติจบความสัมพันธ์ไม่ได้สักทีสุดท้ายเราต้องเลือกเป็นคนตัดจบหรือ จบเหตุการณ์นี้เอง ถ้าไม่งั้นเขาก็ไปไปมาๆอยู่เงี้ยค่ะ การแบ่งใจการปันใจของเขาอะค่ะ มีการติดต่อพูดคุยหลายคนนะคะ มากหน้าหลายตาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใกล้เรียนเคียงคนทำงาน สถานที่เดียวกันหรือในโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ เขาเป็นคนที่หน้าใหญ่แฟนคุณเนาะ ชอบโชว์ power ให้คนอื่นเห็นทั้งๆที่ตัวเองก็มีภาระหนี้สินนะคะ แต่อยากจะไปเลี้ยงดูคนอื่นในไพ่ใบนี้เนาะ หมอมองว่าทำไมคุณใจร้ายวันนี้ เพราะถ้าเกิดเขากลับมาจริงๆอะเขายุติจบความสัมพันธ์กับคนใหม่กลับมามันก็ไม่คุ้มอะที่หมอเห็นนะคะ เพราะว่าหนึ่งคุณรู้สึกคุณทำใจได้แล้วด้วย สองถามว่ายังรักไหมยังรักนะคะ ในไพ่ใบนี้แต่ไม่อยากกลับไปแล้วนะคะ เราเยียวยาตัวเองเราฮิวตัวเองได้ดีมากขึ้นในไพ่ใบนี้รู้สึกมีพลังใจกำลังงานที่ดีพลังใจที่ดี เราก็ทำงานตั้งหน้าตั้งตาดูแลครอบครัวไปค่ะ ยังมีพ่อแม่มีคนในครอบครัวให้ดูแลหรือมีลูกให้ดูแลค่ะ เราทิ้งคนในครอบครัวไม่ได้ เราทิ้งเขาได้แต่เราทิ้งคนในครอบครัวไม่ได้เนาะ มันซึ่งไม่แปลกในไพ่ใบนี้อาจจะเป็น single mom ก็ได้ค่ะเนาะ ตัวคุณเองอาจจะเป็นผู้หญิงแข็ง ผู้หญิงแข็ง ผู้หญิง strong ผู้ชายเก่ง ผู้หญิงผู้ชาย strong เช่นกัน แต่เวลามีความรักทีไรอ่ะ พอเริ่มต้นทีไรมันมักจะจบไม่สวยทุกทีเนาะ พอเราจริงจังจริงใจทีไรเนาะ บทสรุปมันมักจะเจอความเจ็บช้ำเสียใจความเจ็บปวดนะคะ อันดับแรกหมอแนะนำให้ไปอโหสิกรรมนะคะ ถอนคำอธิษฐานคำสาบานจากคู่ชีวิตในอดีตก่อน คุณอาจจะติดคำมั่นสัญญากันมานะคะ บทสวดใน Google เลยค่ะ search ได้เลยเนาะ การขอขมากรรมคู่ชีวิตค่ะ มันขึ้นมาคุณก็สวดชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวเองชื่อนามสกุลเขา และอุทิศสิ่งต่างๆอะไรที่มันไม่ดีไม่ใช่ให้หลุดพ้นไปในชาตินี้ปีนี้ มันจะได้หมดกรรมนะคะ จะได้เปิดดวงที่ดีเจอคนที่มันศีลเสมอกันเข้ามาหรือ support เราได้จริงๆ หรือบางคนบางกรณีเลือกที่จะอยู่คนเดียวมันก็ดีนะคะ ในไพ่ใบนี้ไม่ใช่ว่าไม่ดี หนึ่งสบายใจ สองไม่ต้องไปหงุดหงิดเรื่องของการเป็นชู้สาว และเรื่องของการหลับนอนด้วยบางคนอาจจะห่วงเนื้อห่วงตัวด้วยก็ได้นะคะ ไม่แปลกบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอาจจะไม่ชอบก็ได้ที่อยู่กับคุณนะคะ เพราะคนเรามีเทวดาประจำสังขารร่างกายทุกคนที่หมอเห็นนะคะ รักและให้เกียรติตัวเองหมอเชื่อว่าคุณเป็นคนดีมีศีลเสมอกัน ยังไงคุณก็ต้องเจอคนที่ดีสิ่งที่ใช่ ถ้าเกิดมีภาระหนี้สินนะคะ ตอนแรกๆเขาก็อาจจะใช้ดีสุดท้ายเดี๋ยวจะติดขัดอาจจะไม่ค่อยใช้คุณก็ได้ หรือไม่หยิบยื่นให้คนในครอบครัว หรือไม่ให้ลูกเต้าก็ได้นะคะ อาจจะเงียบหายไปได้ หรือบางคนบางกรณีอาจจะต้องมีการฟ้องร้องคดีความกันก็ได้ ในเรื่องการเงินที่ support ลูกหลานนะคะ ที่หมอเห็นเนาะค่อนข้างจะไปในทิศทางนั้นเลยค่ะ แต่ตัวคุณก็ยังรักและเป็นห่วงคนในครอบครัวเขาอยู่เนาะต่อให้ใครเจ็บป่วยใครโทรมาหาก็ยังเป็นที่ปรึกษาคนในครอบครัวเขาอยู่ แต่ถามว่าลูกเขาแล้วเราไม่เอาแล้วมันไม่แปลกค่ะแต่เราก็ยังดูแลพ่อแม่เขาหรือบางครั้งก็ยังมีการโทรถามไถ่คนในครอบครัวยังมีความเป็นห่วงมันยังตัดไม่ขาดในไพ่ใบนี้เนาะแต่ไม่เป็นไรไม่ผิดคุณถามไถ่ได้ค่ะเพราะคุณก็เป็นคนดีไม่ใช่คุณเป็นคนไม่ดีเริ่มจากศูนย์กันมาตอนวันนี้เขาปีกกล้าขาแข็งเขาไปมีคนอื่นเขาเริ่มต้นใหม่วันนี้ถ้าเกิดเขากลับมาขอโอกาสคุณคุณจะใจร้ายบ้างมันก็ไม่แปลกค่ะเพราะเขาเพราะเราใจดีกับเขามาเยอะแล้วค่ะหนึ่งต้องกลับมารักตัวเองได้แล้วค่ะ move on เจอพลังงานด้านที่ดีไปก็รับแต่สิ่งที่ดีๆเนาะที่หมอเห็นเนี่ย คนที่เห็นชัดเจนเลยนะคะ จะมีเดือนมีนานะคะ เดือนกรกฎาเดือนกันยาค่ะเนาะแล้วก็เดือนเมษาค่ะ เดือนพฤษภาแล้วก็เดือนสิงหานะคะ คนทั้งหกเดือนเนี้ยอาจจะมีการเกี่ยวข้องนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของวิบากกรรมความรักมา คุณนึกเจอความรักทีไรทรมานทรหดเจ็บปวดทุกทีหรือว่าต้องไปเป็นขี้ข้าเขาไปเป็นนายหน้าคอยรับใช้เขาลักษณะประมาณนี้ในความรัก บางทีทุ่มเททุ่มทุกอย่างให้เขาจนเขาได้ดีมีมีความเป็นอยู่ที่ดีแล้วเขาก็ถีบหัวเราส่งลักษณะประมาณนี้แต่ถามว่าผิดไหมไม่ผิดนะคะ คุณเป็นคนดีวันหนึ่งคุณก็จะเจอสิ่งดีๆเข้ามา ถึงวันนี้มันจะไม่ใช่ในตอนนี้ชั่วโมงนี้ก็ตามนะคะ ขอให้เกียรติตัวเองและรักตัวเองนะคะ ดึงพลังงานที่หมอบอกไปนะคะ ที่เราจะใจร้ายและใจดำวันนี้ให้รู้ไว้เลยว่าเป็นเพราะเขานะคะ ไม่ผิดค่ะ ที่คุณจะกลับมารักตัวเอง หมอขอเป็นกำลังใจโอบกอดผ่านในวิดีโอนี้นะคะ ขอให้คุณนะมีแต่ความรักที่ดีสิ่งที่ใช่ และขอให้เป็นคนที่รักตัวเอง และโฟกัสในสิ่งที่เราทำนะคะ ขอให้เป็นคนที่ร่ำรวยรวยด้วยลำแข้งตัวเองดีที่สุดค่ะเนาะรักและให้เกียรติตัวเองก่อนนะคะ สู้ๆนะ หมอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ยิ้มรับวันใหม่ที่ดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยบุญรักษาสวัสดีค่ะ